เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในการนี้พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจจำนวนหนึ่งคนและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมน้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการบูรณาการการเรียนการสอนการวิจัยร่วมกับชุมชนและหน่วยงานราชการเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอาทิน้ำตาลโตนดเข้มข้นห้วยกรดตะไคร้เศรษฐกิจโพงามจังหวัดชัยนาทโครงการพัฒนาการเรียนรู้ภาษาไทยตั้งการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนระดับประถมศึกษาในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท การพัฒนานักศึกษาให้มีทักษะ soft skill ด้วยโครงการวิศวกรสังคมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อบรมนักศึกษาและบุคลากรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คน ในตอนบ่ายพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดินดำเนินโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศเพื่อพัฒนาพื้นที่ภูมิภาคตะวันตกเชิงนวัตกรรมและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์โดยพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษายกระดับอุตสาหกรรมเกษตรอัจฉริยะอาหารท้องถิ่นอุตสาหกรรมบริการและการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
นายขจรศักดิ์ นิยมธรรม นางสาวนางสาวเขมิกา ไปถึง